ข่าวลิเก
เออชอบ
โอ้ยพ่อยกแม่ยก
โอ้ยเตรียมรำเลยค่ะ
ดูเลยครับนี่นะ ลิเกเด็กครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้หาเลี้ยงผู้ใหญ่คณะลิเก
อุ้ยเขาเป็นเด็กที่อยู่ในคณะ
เพราะว่ามีพรสวรรค์แล้วก็ความน่ารักนี่นะ
อืม
หกขวบเท่านั้นเองครับตีระนาดออกแขกได้
ค่ะ หลับตาตีก็ได้
หอมโรงก่อนกันเลยกันนะครับท่านผู้ชมดูภาพกันแล้วกัน
อืม
โอ้โหนะครับนี่นะนี่ครับ โอ้ความสามารถนั้นล้นเหลือสำหรับเด็กชายปราดกวีแรงกสวิทหรือเอ็นดูครับ เอ็นดูนั้นอายุเพียงหกขวบเท่านั้นเองตอนนี้กำลังโชว์ความสามารถตีระนาดเอกครับเพื่อออกแขกกอการก่อนการการแสดงอยากจะได้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าน้องนั้นมีลีลาในการตีแล้วก็เสียงไพเราะยังไงบ้างครับ
โอ้โหฤทธิ์ แน่ อือหือ
โอ้โหนี่คือพ่อครับในการตีระนาดอยู่นี่นะพ่อชัยวัฒน์แรงกสวิทบอกกันนะครับว่าเอ็นดูนี่นะให้มาช่วยตีกลองตั้งแต่อายุหนึ่งขวบแปดเดือนแล้วครับนี่นะจนกระทั่งปัจจุบันอายุหกขวบแล้วเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนไซโรงโขนตำบลไซโรงโขนอำเภอตะบานหินจังหวัดพิจิตรครับตอนนี้กำลังออกทำมาหากินช่วยโรงโดยเฉพาะโควิดนี่คนไม่ค่อยได้จ้างละครลิเกลงลิเกเท่าไหร่ละครับนี่นะน้องก็เลยมาตีลิเกลิน้องมาตี
ค่ะ อือหือ ตีระนาด
ตีระนาดแล้วก็ตีวงฆ้องอย่างนี้ผ่านโลกออนไลน์ครับคนเห็นนี่นะหน้าตาน่ารักดูคิ้วนะครับเหมือนกับจะเล่นงิ้วเลย
ค่ะ อืม เออดูเป็นคนตรงเนาะคิ้วยังตรงเลย
นะครับปากก็แดงๆแก้วก็ยุยๆอย่างนี้โอ้โห
อืม
นะครับเล่นตลกด้วยนะเวลาว่างๆนะครับแล้วก็เป็นเล่นเป็นผู้ร้ายก็มีด้วยครับเพราะว่าคิ้วแบบนี้โอ้ยเหมือนเป่าวุ้นจิ้นเลยมาอ่อกมาแล้วก็ปรากฏว่าเล่นออนไลน์ได้คนชอบแม่ยกชาวจังหวัดพิจิตรนะครับโอนเงินโอนทองเข้าไปในบัญชีออมทรัพย์ของน้อง
ค่ะ แน อืม
ธนาคารกสิกรไทยชื่อว่านายบัญชีนายชัยวัฒน์เรืองกสิวิทย์นะครับจนได้ทุนการศึกษามาในที่สุดแล้วโควิดมีปัญหาเลยครับน้องคนนี้แหละครับทำมาหากินทางออนไลน์นี่เลี้ยงวง
อืม
เอ็นดูนะครับไทยเดิมเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยกลายเป็นข่าวสำหรับพ่อยกแม่ยกทั้งประเทศที่บอกว่ามาช่วยน้องเรียบร้อยนะครับนอกจากว่าตีระนาดแล้วยังมาแสดงด้วยครับนี่นะก็เป็นความน่ารักความสามารถแล้วก็ความมีพรสวรรค์ของเด็กคนหนึ่งครับอยากจะส่งเสริมเนี่ยนะ
น่ารักมากเลยอ่ะตอนเด็กๆดิฉันเป็นคนชอบดูลิเกมากเลยนะ
อืม เออ เหรอ เหรอครับ
ชอบดูว่าเขารวยดีมีเพชรเยอะไปหมดเลยหอบเสื่อไปนั่งดูหมาก็ตามไปกัดกันหน้าโรงลิเก
โอ้ เหรอ อืม ครับ เอาเหรอเขาผุนคุ้งนะ
เออ เออสนุกมากเลยค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมงคุยโขมงบ่ายสามโมง